กราบสบายดีหมู่เพื่อน FC ทุกทุกคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางภายในและก็ทางใกล้ทางไกลหรืออยู่ทางต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลัดดาสาวเซโนอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็เปิดภาพออกมากะจะย่างลงไปเอายอดกล้วย แล้วก็ยอดอ้อยเนาะ กะเป็นมื้อยามงามดีว่าซั่นเพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นมื้องามยามดีคือเดือน 3 เนาะ ออกใหม่ 3 ค่ำ เป็นมื้อเปิดประตูโชคประตูลาภ หรือว่าเปิดประตูเล้านั่นเองพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยกะประเพณีนี้เนาะ กะเพิ่นกะพากันเฮ็ดมาตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาแต่โดนๆ แล้วว่าซั่นพี่น้อง <coughs> เนาะ เพิ่นก็เลยนับถือมาจนฮอดทุกวันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย กะหลายผู้หลายคนกะน่าสิเฮ็ดบ่คือกันเนาะ ต่างบ้านต่างเมืองนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสำหรับบ้านของสาวลัดดานี่เนาะ เพิ่นก็จะเฮ็ดมื้อเดือน 3 แล้วก็ออกใหม่ 3 ค่ำ เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ กะแขกคนกะหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านใหญ่เนาะ เอาไว้เดี๋ยวสาวลัดดา ถ้าว่าสาวลัดดาได้มีโอกาสจะได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะสาวลัดดากะเลยสิมากะเกียมไปที่จะเฮ็ดพาข้าวขึ้นประตูเล้านั่นเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กะบ่มีหยังหลายดอกเนาะ บ้านนอกคอกนาเฮาพี่น้องเอ้ย กะมีส่ำใดกะเฮ็ดส่ำนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กะน้องข้าวหอมเพิ่นกะยังอยู่เทิงพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย กุมมัดผมให้เมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่อยากให้มัดผมเนาะ ไห้พี่น้องเอ้ย งอแง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะ ยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย ตะเว็นก็ขึ้นสูงเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ น่าสิย้อนแสงเนาะผู้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขึ้นสูงเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เวลาอยู่ประมาณ 7 โมงเช้าเนาะ บาด บ่ายอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย โพดโพเนาะ เดี๋ยวสาวลัดดากะจะไขประตูพี่น้องเอ้ย ไขประตูสิเข้าไปเอายอดอ้อยแล้วกะยอดกล้วยเนาะ ประตูแบบมาตรฐานเลยนะพี่น้อง <laughs> ฮั้วเฮาของแท้ว่าซั่น แต่ว่าเฮ็ดยังบ่ทันแล้วเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ยังบ่ทันแล้วพุ้น ยังยาวอยู่เนาะ แต่ถ้าว่าตัดไม้มาก็ประมาณสี่ ห้า หกเบรกพี่น้องเอ้ย ก็เลยโจะซะก่อน มัดพอบ่ให้งัวเข้าก่อนนะพี่น้องเอ้ยนะ ต้นมะฮุ่งกับพี่น้องเอ้ย ตูนต้อนอยู่หมากมันก็ได้ <laughs> ใส่เลยยอดกล้วยบัดนี้พี่น้องเอ้ย สิมีให้อยู่บ่เนาะ <laughs> ปวดแขนพี่น้องเอ้ย ปวดแขน โอ้ ยกอีหยังก็บ่ขึ้น มึนมือพี่น้องเอ้ย มึนมือ มึนแบบมือซาแหละพี่น้อง แล้วก็นิ้วนี่กะมันล็อกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันแบบว่าเฮาตอนเช้าเฮาตื่นมามันสิกำไปสิบ่ได้พี่น้อง สาวลัดดาเนาะ อีกข้างหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าข้างนี้กะไล่อยู่ แต่ว่าบ่คักปานใดเนาะ กะบ่เต็มที่หั้นนะ เว้าได้กันพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง เดี๋ยวสาวลัดดาสิเอาให้เบิ่งเนาะ ยอดอ้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องเปิดภาพออกมากะจะอยู่แคมหนองสระเนาะ นี่ยอดอ้อย โอ้ย คุณพระ <laughs> สลุดดมด้วยสลุดดักวันนี้พี่น้องเอ้ย โพดโพ สาวลัดดาสิเอาอยู่คู่หนึ่งเนาะ ตัดเอาเลยพี่น้อง เอายอดอ้อยนี่คู่หนึ่งเนาะ แล้วก็ยอดกล้วยอีกพี่น้อง นี่ เฮากะจะวางไว้แถวๆนี้ก่อนเนาะ พี่น้อง หมากถั่วข่อยเป็นจังได๋พี่น้อง หลังจากที่สาวลัดดาเฮ็ดค้างขึ้นแล้วเนาะ โอ้ จิโธ่พี่น้องเอ้ย กำลังลามเครือเด้ กำลังลามเครือแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ใกล้จะได้กินแล้วเนาะ <laughs> หมากแตงก็กำลังใส่ดอกพี่น้องเอ้ย บ่งามปานใดเนาะ เพราะว่าเฮากะบ่ได้คัวหั้นนะพี่น้อง ตามธรรมชาติเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นหมากพริกแน่ เครือหมากมูแน่เนาะ อ้าโธ่ สาวลัดดาแล้วหดตอนแลงวานนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ยอดกล้วยกะมียอดเดียวพี่น้องเอ้ย กะอย่าแล้วเนาะ ยอดเดียวก็เอาพี่น้องเอ้ย ดีกว่าบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค เดี๋ยวสาวลัดดาขอโตตัดยอดกล้วยก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่งเนาะ นี่พี่น้อง สาวลัดดาก็เอามาเรียบร้อย เตรียมไว้เลยพี่น้องเนาะ อย่างงามพี่น้องเอ้ย ยอดอ้อยเนาะ <laughs> บ่แม่นยอดอ้อยกินเด้อพี่น้องเนาะ มันเป็นยอดอ้อยที่เป็นฮากไม้ฮากยาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สาวลัดดาได้ปลูกไว้ เอาพี่น้องเบิ่งแล้วก็หมากยาวเนี่ย มันเป็นสรรพคุณแบบหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้อง ยอดอ้อยที่สาวลัดดาปลูกเนาะ เป็นอ้อยลำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอ้อยที่เฮากินได้นั่น สาวลัดดาเพิ่งสิได้ปลูกเนาะ เพราะว่า ไอ้เฒ่าพ่อเพิ่นไปขายมันเนาะ แบบรถอ้อยเขาเจ้ามันตกหล่นนะพี่น้อง หรือว่ามันเหี่ยจากรถเขาเจ้าเนาะ ก็เลยไล่พี่น้องเอ้ย เฮาแบบเฮาบ่ได้ไปเอาของเขาเด้ ถ้าว่าเฮาไปในสวนอ้อยกะ เฮากะน่าสิขอนำเขากะไล่อยู่ แต่ว่าเฮากะบ่ได้ไปเนาะ มันอยู่ไกลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค เดี๋ยวสาวดาผูกไอ้ประตูนี่ก่อนพี่น้องแป๊บนึงเนาะ ตัดภาพมาบัดนี้กะทุกคน สาวดากะย่างได้ครึ่งนึงเลยเนาะ เพราะว่าฟ้าวนะพี่น้อง ขอเงียงเบิ่ง เงียงเบิ่งหยังเด้อีนายน้อยนี่ อ่ะ ทุญะ ทุญะไปเลย ทุญะงามดู ทุญะ เอ้ย จำว่าทุญะนะ เออ <laughs> มากุมเบิ่งโทรศัพท์อันนี้ <laughs> ทุญะ สบายดีป้าลุงจ้ะ เป็นจังไดเด้จ้ะ ห่างหายกันไปโดนแน่เด้อ ข่อยนี่เด้อจ้ะ ข่อยบ่มีเวลาจ้ะ แม่ข่อยมาแต่ขวัดมันหั่นลูก <laughs> ชาติ สิขึ้นได้ ขึ้นเทิงบ่ ขึ้นเทิงเล้าบ่ เพิ่นสิขึ้นเล้าแล้วพุ้น มีแต่ของสัมภาระพี่น้องเอ้ย ขึ้นได้หา
เล้าเข้าแล้ว น้อยๆ หน่อยเนาะ
ขึ้นเล้าเข้า กินบ่บก จกบ่ลง นาคบ่มีหูขี้ กบบ่มีปาก นาคบ่มีหูขี้ เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เป็นมื้องามยามดีเนาะ หือ ฮ้องหยังน่ะ เออ ชุน อยากชุนนี่ ชุนนำแม่ใหญ่นี่ บ่ชุนเดี๋ยวแล้วนำแม่ใหญ่นี่ แม่ใหญ่ขึ้นผู้เดียวก็พอแล้ว เดี๋ยวมันสิ น่ะ
เพิ่นสิอยากขึ้นได้เพิ่นเนาะ
งอแงแล้วได้เพิ่นนี่ได้ บอกแม่จะอุ้มขึ้น แม่อุ้มขึ้นเบิ่ง แป๊บนึง ดึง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  ตึงตึงตึงดึงดึง อ่ะ เต้นเบิ่งอยู่อ่ะ เต้นดู เต้นมาได้ หมูเด้ง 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 <laughs> เบิ่งกางเกงเพิ่นใส่ดู เย็บหัวเย็บหางพี่น้องเอ้ย คนน้อยเนาะ เฮ็ดจังไดล่ะคนน้อย เบิ่งดู มัดผมให้แต่เช้าพุ้น จ๊ะเจ้า จ้าแม่ใหญ่วะน่ะ แม่ใหญ่เฮ็ดนางหน้าเจ้า หนู หนู ประเพณีฮีตคองเนาะทุกคน อันนี้ก็ข้าว บ่ขึ้นกะยา แม่ตู้ขึ้นผู้เดียวเนาะ เบิ่งของอยู่ในเล้ากะบ่มีบ่อนสิเก็บบ่อนสิไว้พี่น้องเอ้ย มาโฮมอยู่ในเล้าเบิดเลย เฮือนหลังน้อย <laughs> บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะ แต่ขนาดนั้นกะทางย่างกะส่ำฮูหนูเลยพี่น้องเอ้ย เมี้ยนเป็นกระสอบเนาะ มันย่านมันปนกัน ข้าวปลูกข้าวพันธุ์ บ่จักข้าวเจ้า บ่จักไข่เอาพี่น้องเอ้ย ข้าวเก่าก็ยังเหลืออยู่สี่สอบเนาะ นุ้ย จ้ะ เล็บถึกหูหลังเจ้าของเบิ่งทุกคนเลย อย่าเอาออกมานั่นน่ะ โนโน งามคือไอ้วันได้ งามคือไอ้วันได้นั่นน่ะ มองออกก็อย่า อ่ะ ขึ้นนำแม่ตู้ จะขึ้นนำแม่ตู้ไป น่ะ แกะออกเลย ทันทีใดแกะออกเลย แกะออกให้ยังไงเนี่ย แช่หนึ่งได้ใช่ไหม กิ๊บหนีบหัวฮะ เนาะ ดึงถิ่มบ่ได้อันนี้ ถิ่มใส่เด้บัดนี้ทุกคนเลย คนขี้ดื้อนี่ อันเด้งเด้งเด้ง อันเด้งเด้ง มันจะตก มันจะตกแล้ว <laughs> เพิ่นบ่เด้งเด้งกะย่าแล้ว เอาร้องเพลง หมูเด้ง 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 กะเต็ดตึงดึงดึงดึง เอาอย่าลงเลย แม่ลงก่อน เออ ย่าเราไอ้อานะ ไอ้อาให้ ไอ้อาให้ อีหล่าก็ให้กันนะ เอาเฮ็ดให้อยู่ค่ะ เอ๊ะ เต้สอนคนให้ เฮ็ดจับเจื้อสอนกันเลย เฮ็ดเด้ เฮ็ดแมวตะโด เฮ็ดแมวตะโดใส่ดู เฮ็ดดูแมวตะโดใส่แม่มึงดู เฮ็ดไปเลยแมวตะโด เฮ็ดไปเลย อาจ๊ะ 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 จ๊ะ จ๊ะ มันจะตกแล้ว เอาไปเฮ็ดกันได้ น้องมีไปได้อยู่นะ ตัวแกะจังนี่ เอาร้องเพลงตัวแจ๊ะดู
อาเป
อาเป เอาบ่เจ๊ โตเจ๊ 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 จะบ่ฮะ ว่าได้ไหม มื้อนี้พามาเล่นนำหลานน้อยพี่น้องเอ้ย หลานน้อยขี้ดื้อ ขี้ดื้อแก้มแตกนี่ แก้มแตกไปเลย <laughs> ลมหนาว อย่าเฮ็ดได้ดูไอ้ตกอ่ะ กระเป๋าข้าวสอบใหญ่ตกเลยนี่ ตุ้ยเอ้ยนี่
โน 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 โน
โนโนไปซัง <laughs> บอกตัวเองให้โนโน
โน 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 โน
ฮะ แม่ตู้แล้วเลย
แล้วแล้วนั่นนี่เนาะ ฮ่า เพิ่นเป็นบักเฮ็ดพี่
โอ้ แม่ตู้กับหลานนั่งเฝ้าประตู
นั่ง นั่งนี่ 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 เพิ่นว่า บ่ย่านตกบ่นี่ ย่านบ่ บ่ย่านบ่ตก ไง
ใหญ่อยู่ว่ะ นั่ง นั่ง บอกแต่หมู่นั่งเจ้าของก็นั่งแน่
นั่งอยู่จ้ะ
ทุยางามๆ ทุยางามๆ แบบไร ทุยางามๆ นะ
ทุยานะ ไม่ได้ทุยา
เอาเพิ่นหนมาเพิ่นจะตก เอา
เออ เพิ่นตกเต้านี่ ทุยาดู ทุยาดู
สูงเติบเลยนี่ผู้
ทุยาป้าดู ผู้ ทุยาดู
คันไดสี่ขั้นได้ ทุกคนเลย คันไดสี่ขั้น สูงเติบได้ ตก ตกตุ้ย ตุ้ยไปเลย บ่ตุ้ยอะ บ่รู้ คนขี้ดื้อเลยไง อเล็กสิออกยังมานี่นะ หมักสาม ไผไปเอาหมักสามมาให้นะ บ่อนตากมันทุกคน ตากอยู่แคมเฮือนเนาะ แม่หลานเจ้านะแม่ บ่ได้ขวดสองมื้อเลยโจ๊ะเลยทุกคนเลย วิธีตากมันเนาะ อยู่ในข้างเฮือนเลยทุกคน เพราะว่าไปตากไกลกับงัวกินเนาะ อันนี้มันอยู่ริมเฮือนเฮาอ้อมอะไรเนาะทุกคน มีอยู่สี่ลาน หรือว่าสี่แยงนั่นเอง <laughs> ลานตัวทางกลางนี่จะได้เก็บมื้อนี้เนาะ อันนี้น่าจะเป็นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย ตัวนี้อีกสองมื้อพี่น้องจะได้เก็บเนาะ มื้ออื่นมื้อฮื้อพี่น้องเอ้ย <coughs> ปาดโธ่ มาก็ได้ ฮอนจะแซว สมบัติกบ กบบ่มีปาก นากบ่มีขี้ เพิ่นก็มาแบบซี่บ่ จังมาจังฮอนจะแซวพี่น้อง <laughs> เอ หาฮอนด้า หาฮอนด้า อันนี้หมาของสาวลัดดาเนาะ หาอะไรก็ฮอนด้าพี่น้องเอ้ย เถอะ อยู่ในดิมห้องน้ำนี่แหละทุกคน ตากไอ้มันเนาะ บัดนี้กะมาถ่ายภาพบรรยากาศมื้อเดือน 3 พี่น้องเนาะ ออกใหม่ 3 ค่ำพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นไอ้เดือนลาวเฮานะ เดือน 3 เนาะ ถ้าว่าเป็นเดือนไทยน่าจะเป็นเดือน 2 พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เดือน 2 หมดแล้วพี่น้อง เดือน 3 ออกมาแล้วเนาะ เฉพาะไอ้เดือนไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 31 แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ดีมกดีใจผู้ลางคู่ลางคนเนาะ ที่เขาได้อั่งปอกอั่งเปาพี่น้องเอ้ยเนาะ ข่อยนี่บ่ได้นำหมู่ดอกพี่น้อง อั่งปอกอั่งเปานี่เนาะ ได้แต่อั่งลูก <laughs> โอ้ย บ่ได้ไปทางใดดอก คาแต่ขวัดมัน ขวัดมันแล้วแหละจั่งสิได้ไปพี่น้องเอ้ย นิ้วมือสาวลัดดาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่มันล็อกนิ้วกลางนี่แหละพี่น้อง เวลาเฮายามมื้อเช้าน่ะมันเงาะลงสิบ่ได้พี่น้อง เจ็บ เจ็บเนาะ เพราะว่าสวยออกมาสักหน่อยแล้วก็ประมาณไอ้แดดออกเนาะ มันจั่งสิกำได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ฮู้ว่าสาเหตุเป็นย้อนอีหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไผฮู้ก็บอกแหน่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ จะหาวิธีแก้ไขทุกคนเลย กินยาก็เมื่อยกินเนาะ กินทั้งยาปวดเส้น กินทั้งยาฮากไม้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ดีบ่เซาเนาะ เป็นมานี่ก็จะได้เดือนหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่ได้ไปหาหมอเท่านั้นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยรอเบิ่งว่า ถ้าว่ามันเป็นนำเฮาใช้งานดี หรือว่าใช้งานแบบจับเสียมตลอดเนาะ เฮาขวัดมันพี่น้อง เฮาก็ต้องใช้เสียมขุดเนาะพี่น้องเอ้ย มันก็เลยเฮ็ดให้มือเฮา เฮากำตลอดนี่มันก็สิเลยข้อมันน่ะสิจังเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นแบบคือเพิ่นเว้าบ่เนาะ เฮาก็ถ้าว่าสาวลัดดาเลิกขวัดมันนี่ มันสิเป็นจั่งใดนะพี่น้อง อยากรอเบิ่งแท้ส่ำนี้พี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ไปหาหมอดอกพี่น้องเอ้ย ก็มันเจ็บปวดเฉพาะกลางคืนพี่น้องเนาะ กลางคืนนี่คือมือนี่ คือเฮ็ดหยังบ่ได้เลยพี่น้อง มึนเบิดแขนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ แขนสองข้างนี่มึนเบิดเด้อพี่น้อง ตีงก็บ่ได้เนาะ คือมือแบบ เอาง่ายๆพี่น้อง คือมือมันตายแล้วนะเนาะ แบบมือใช้งานบ่ได้แล้วเนาะ มีแต่มึนอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเป็นย้อนอีหยังเนาะ ฮะพี่น้อง ส่ำนี้ละ มื้อนี้กะเนาะ เดี๋ยวสาวลัดดาไล่กับไอ้เมือบ้านเนาะ หรือว่าสิเอาข้าวลงไปหมู่ไปทานเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายภาพบรรยากาศอยู่ในวัดในวาให้เบิ่งพ่อพี่น้องกันเนาะ ว่าแขกคนมาร่วมงานบุญประจำปีบ้านเฮานี่ มันสิน้อยหลายส่ำใดนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นรอชมนำกันเลยทุกคนเนาะ เดี๋ยวสาวลัดดาจะพยายามเอาคลิปลงพี่น้องกันเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่และก็ทาง FC หลายๆ เนาะ ที่ติดตามและฮับชมสาวลัดดาเนาะพี่น้อง ที่ให้กับมาให้กำลังใจสาวลัดดาตลอดนะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ทางสาวลัดดาจะได้ขอตัวลาเลยเด้อพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหลานน้อยนำพี่น้องเนาะ หลานน้อยไปทางใดเลย หลานน้อยเฮ็ดหยังล่ะ
บึ้นเพิ่นว่า
ฮะ
บึ้น อ้างบึ้น
มันยังเป็นบึ้นน่ะ จะเก็ดเข่าแล้ว คาคอตายโดเว้ย โนโน ให้ไปได้ชุดนะ พัง พัง
ไป ลงไป ไป ไป ลงไป
พัง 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 เฮ็ดดูฮะ เฮ็ดเป็นบ่ ฮะ เฉาะ โอ้ย อย่าเฉาะอีก หมวยมัวเฉาะเพิ่นนี่พี่น้อง อย่าเฉาะเพิ่นบ่ ห่าน ใช่บ่ก็บ่มีปากนางก็มีขี้ทั้งนั้นกินก่อนได้
เพิ่นกินแล้วเพิ่นอยากบ่
คำคูณบ่
คำคูณ
คนน้อยคำคูณก่อนบ่มื้อนี้น่ะ
กินนมได้เพิ่นว่า
คำคูณคักปานหยัง แม่เขาติดมือจ้ะน่ะ
บ่
เขาติดมือจะแกะออกแน่
เพิ่นบ่อยากลงแต่เล้า เพิ่นสินอนอยู่นี่บ่ นอนอยู่เฮือนน้อยนี่ บ่ ได้สินอนอยู่เฮือนน้อยบ่
แกะออกแน่ เขาละมือยังว่ามันกินนะ
เพิ่นบ่อยากลงหา เพิ่นสิเที่ยวไปเที่ยวมา
บ๊ายบาย บ๊ายบายป้าลุงกับแม่ๆ สิจบคลิปไปเด้อ บ๊ายบาย
มา
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย อยู่บ้านเป็นบ่ บ๊ายบาย เอาลง เอาลงแต่เฮือนน้อยอะ
บ๊ายบาย
เพิ่นสินอน
คนนี้ก็ช่างเป็นเนาะ อยากได้เฮือน
ไปบ่ย่านบ่แม่ตลอดมันในเฮือนนี่
อยากได้เฮือนน้อยส่ำนี้บ่ โอ้ย เราทุกคนหมดนะ อยากได้เฮือนน้อยส่ำนี้
เพิ่นบ่อยากลง
บ่อยากลง อยากอยู่เฮือนน้อย หาเงินจะได้มาปลูกเฮือนน้อยให้บัดนี้ ไล่อยู่บ่ส่ำนี่ ส่ำห้องน้ำก็ยังคืออยู่ได้นี่ทุกคนเลย เพื่อสิได้ส่ำนี้กับบ้าเถอะ เบิดเงินตั้งหลายล้าน
นุ้ย
เครื่องแสนเลยทุกคนเลย ทุกคนก็ส่ำนี้แหละเนาะ เดี๋ยวจะขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน